ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube จัยมันรักรถไถซิ่งนะครับ ก็คลิปนี้มาดูเสี่ยต๋องถอยเทรลเลอร์ออกจากบ้านผมนะครับ จะถอยออกได้ไหมนะครับ ถ้าเราขับครั้งแรกก็ยากนะครับ ถอยเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูเสี่ยต๋องครับ จะถอยออกได้ไหม แกขับครั้งแรกนะครับ <laughs> ตังตอนนี้กำลังเช็คเลี้ยวอยู่ครับ ว่าจะเลี้ยวทางไหนครับ <laughs> ฮะ รอบที่สามครับ <laughs> เสี่ยต๋องบอกว่ามันยาวครับ โอ้ยังดีกว่าเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ <laughs> รอบที่สี่ครับ <laughs> ได้ไหมครับ รอบที่ห้าครับ เดี๋ยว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 อ๋อ โอ้ยดีดีกว่าหลากรถเกียวเนาะเงี้ยเขาก็นี่กัน
เขาปล่อยเพียงเดียวได้
เอาเลย ตั้งตั้ง ระวังภาพเด้อระวังล้อหลังนะล้อหลังมันจะเคลียร์นะ ห้ารอบครับกว่าจะออกบ้านได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวปลดวะน่ะ
โอ้น้ำมันโชว์แล้วอ่ะ
ฮะ ก็ ตอนนี้ก็จะไปถอดไว้อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่จมูนไปทำงานนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆ ขอบคุณครับ